สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 6 มา 1 ตัว 7 5 เลข 5 ตัว 5 6 7 2 0 เลขเด่นในตาราง 7 5 2 6 0 4 8 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค มาจัดเป็นชุด 2 ตัว 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 0 4 5 4 6 4 7 4 8 4 0 5 6 5 7 5 8 5 0 6 7 6 8 6 0 7 8 7 0 8 0 นำมาเทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 5 2 0 2 5 4 0 4 5 6 0 6 5 7 0 7 5 8 0 8 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 4 2 6 5 6 8 ชุด 2 ตัว 2 6 6 4 6 8 8 4 4 2 8 6 4 6 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด 3 ตัว 5 6 2 5 7 2 5 8 4 6 2 4 2 4 5 6 7 8 ชุด 2 ตัว 5 2 5 6 5 7 6 2 6 4 6 8 2 4 2 7 เทียบชนกับลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่อง ชนกับชุด 2 ตัว 6 ชุด 0 5 0 8 6 5 6 8 7 5 7 8 เทียบชนกับแม่ทำเนียน ชนกับชุด2ตัว3ชุด 28 25 05 เทียบชนกับโอเคลอตเตอรี่ ชนกับชุด2ตัว5ชุด 28 25 24 58 50 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ